เออ นี่ละ นี่ละ แม่
เตรียมตัวเดินทางอุดรครับ
นี่นะ
220 โลครับ 220 โล
แม่น บ่รู้คือกัน จะไปเจาะข้าง
มันออกข้าง
บ่ บ่ บ่
ไม่ได้ว่าเอาออกมีบ่
เสียงละ เสียงดากนี่เป็นวิทยุ เสียงที่ท้ายออก
เตรียมตัวเดินทางครับ ตลาดเมืองทองเจริญศรี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรครับ
แต่คุณไม่มีฮะ
ไปบ้านสวนก็คงรองรับเราได้ไม่หมด
แต่คุณก็มีเวลานิดหน่อย นิดหน่อยนะ
นิดหน่อยยังบ่กับสีสอดแจ้ง
ใช่ ก็คือสอดแจ้งแล้วใส่
หลังจากเสร็จงานที่อำเภอ
นิดหน่อยนะ
แก้งคร้อครับ ประมาณ
ลงฉากแรกแหม
200 กิโลครับ 220 กิโล อันนี้งานอยู่ในอำเภอเมืองเลยเนาะ อุดรเนาะ อำเภอเมืองอุดร
ทางไปสกลค่ะ ก่อนถึงบิ๊กซี
เจริญศรีไม่ใช่เหรอ
ตลาดเมืองทองเจริญศรี
ตลาดเจริญศรี
ใช่
เออ
ก็นี่ไงบิ๊กซี ก็นี่ไง เมืองทอง
ขวามือ ซ้ายมือ หลวงประจักษ์
อยู่ในเมืองเลย
ตลาด
เป็นอ้อมเมืองไง หันหน้าไปหนองคาย เลี้ยวขวาไปสกล แล้วก็เลี้ยวไปสกลใช่ไหม แล้วมันก็มีอันบายพาส อันจู้ๆๆ แล้วก็บิ๊กซีอยู่ตรงนู้น แต่เราไปไม่ถึงบิ๊กซี นี่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงพ่อนี่ เมืองทอง บิ๊กซีอยู่ตรงแม่บี
เจริญศรี
ไม่รู้ ผู้จัดโดย
ผู้จัดโดยออมาเดี่ยว
ออเดี่ยว
งานอามาเดียวบ่นี่
แมน
แม่นจ้ะ
โอ้
ระวังงานเหรอ
ผู้จัดอามาเดียว
ไอ้มาเดี่ยวขึ้นเซาด์เช็ค
ไปแต่งหญิง
ใส่สุดเพชรขึ้นเลย
เขาก็รู้เด้ว่าโทษผิดไง
มือแลงงานอามาเดียว
อามาเดียวนี่เด้อ
เมืองทอง
เดี๋ยวจัด
เจริญ
เพิ่มค่าตัวเลย อามาเดียวนี่มักเหลืองเหลือง มักพระ เอาเดียวมักพระ มักเล่น อันนั้นพอกันใส่
ไปถึงพุ้นก็สิเช้าพอดีเนาะ
7 3 21 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ตี 5
ตี 5หน่อยๆตี 5ก็แจ้งแล้วได้นี่
เอาคนคนงานออกมาเว้ยมันซ่อไม่ได้เนี่ย ออกมาให้ซ่อหน่อย สั่งได้แท้
อะไร
พ่อโทรหรือยัง
โทรยังไม่โทร
ได้ห้องพักแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหลืมเบิดห้องโทรไปเราบอกนึงว่าว่างแต่ว่าไฮโซยังไม่โทรไฮโซ
เดี๋ยวไปคุยกัน
ไฮโลไฮโลจ้ากำลังสงสัยอยู่ว่าเราใช้กี่จังไหนเสียผม
เออเห็นนั่นยังพอก็แบบไม่ต้องได้เอาแล้ว
นาสิเอาแม่ส่งของ
เอาอย่างว่าอ่อนไปเลย
ไปนะ
พอชิตาบ่ไปกินล่องเนื้องวดแถวจังหวัดอุดรบ่
รอบนั้นเขาไปเขาผิดพลาดแล้วถือวันพาวะ
นั่นแหละเขาต้องไปแก้มือดิ
เออบ่เป็นหยังหรอกเอาฤดูกาลหน้าก็เลยเนาะ
เออ
เอาไว้แก้มือร้อยเอ็ดบ่
เออทวัดบุรี
แถวร้อยเอ็ดเนื้องวด
ทวัดดีกว่าแก้วละ
เอา
เขาหูมองเลยดิ
บ่ได้ดิ
นะ
บ่ได้
โอ้สายอ่อนทวัด
เอาไว้วันที่15อีกจังมื้ออีก2มื้อ
กลับมาจากสว่างไหม
แม่นๆ2มื้อ
เขากับบ่ต้องฮะคือเขาบ่ต้องเดายากเลยเขาว่าทวัดอ่ะ
หูแม่มสอดเบิดแม่นบ่ยังอยู่ทางใดบ่
ตีเส้นลวดเลย โอเคบ่
โอ้โหมันต้องร้อยเอ็ดกินดูแล้วต้องอุดรไหม
โอ้เดี๋ยวเบิ่งเรา
วันนี้พอชิตาบ่ได้ไปนำครับ
ไปจีบแม่บ่เห็นแม่
ได้นอนนั่นเสือเสือเป็นเสือได้นอน
แม่ฮักตามมาแต่ว่านี่แหละครับ
แม่นบ่พ่อ
มื้อนี้ไปอีกบ่ครับ
นี่เนี่ยคนอ่อนอยู่เนี่ย
แม่ตัวไปจีบพ่อว่าฉันบ่แม่นดอกพ่อเลยไปจีบแม่กับว่าแม่
อ่อนอยู่เนี่ย
แม่บ่ บ่เมื่อยพ่อเดี๋ยวขึ้นรถก็รับแล้ว เนี่ยดีเฟสเนี่ยไม่เคยว่าง ขึ้นรถแล้วก็สลบไปแล้วพ่อจะมาสอนเจอ
ไอ้ปั๊มนี่เพิ่นเปิดน้ำมัน
ปั๊มเพิ่นปิดแล้วมั้ง
ลาไปทั่วกทม6มื้อคนใดต้องมาทั้ง6มื้อเลยได้
เออเพิ่นรู้จักความดีว่าจะเอาไปทั่วจากเมื่อ
กินปลา
รู้จักความดีว่าไปทั่วกันนะมอง
ว่าหันนี้
โอ้มันสิเอาเดียว
กินน้ำเนี้ย
เดี๋ยว
พอชิตากินลูกชิ้นบ่คือดอก
กินปลาอร่อย ร้อนไหม
เอาตาเด้อหมู่บ้านตาเด้อหมู่บ้านโอ้ยเสียดายเสียดายจม
มันต้องขี้ริ้วห่อตับ
เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่เมื่อเช้านี่ขาดไปหนึ่งองค์คณะวะบ่ครบองค์เว้ย
กุ้งกับอยู่ในอันออฟฟิศไหมสวดสวดสวดยองไปเอกเนี่ยออกมาวางใหม่ๆได้ปีเลย
สดๆเลยบ่
เลย
บ่ครบองค์เลยวะ
มามาหลานโทร
ต้องแจ้งเขาก่อนยังโทรได้
บอกเป็นหยังบอกว่าหลานเป็นคนโทรเอง
ก็บอกแล้วแต่โทรเองน่ะเขาจะบ่หา
มา เชื่อหลาน
เสื้ออีกเดียว
เรื่องคนบาปกว่า
แองจี้ไปใส่นี่
อยู่ทั้งรถจ้ะ
ขึ้นรถแล้วบ่
เน็ตเร็วดีอยู่
พ่อนนท์โทรอันนี้หรือเปล่า
บ่
เป็นใจฮักเนาะ
หือ
เขาก็สิโทรมาจับกัน
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเนาะ คู่รักนะ เรื่องพระเอกก็เออเขาทายไปแล้วยิ้มไปแล้วฟุ้งฟิ้งหลาย หวานโพด
เออโทรไปสำลง
คนมีความสุขเนาะ
โทรไปสำลง
เป็นยังไงการขับรถ
แรงครับพี่น้องทางอุดร อย่าลืมอย่าพลาดครับ ตลาด เมืองทอง
อาจารย์
เจริญศรีครับ
เป็นไปได้ยังไงวะ
กาแฟสมเพิ่นบ่มีขายอยู่เซเว่น แม่นมีแต่น้ำส้มขาย ต้องผสมเอาเองเด้
เอากระตือว่าตัวเจ้าผสมเชฟเองนะ
มันบ่มีบักเปลือกบักมันบ่มีบักส้ม
อันนี้ก็แซ่บเด้สมมันเนี่ย
แซ่บอยู่
สมมันเนี่ยเด้อมันมีความหอมความ
เต็มแต่งหนาวอะไรเนาะ ศิลปะอะไรเนาะเมื่อนั้นได้หยาว่ากัน
ได้ตัวเนาะพี่น้องไทยคลิปได้ตั้งหลายวิว
หญ้าอยู่แถวนั้นแล้ว
พระเอกน้ำหายาเนาะ
เขาบีบเขาด้วนเลยเจ้านั่น
ใส่ให้มันงามซื่อๆที่จริงก็กินบ่ได้ดอกใส่
ศิลปะเนาะ เตรียมตัวเดินทาง
ไป เตรียมตัวเดินทาง
เอาแล้ว
ไปนำอยู่บ่ครับ
บ่ได้ไปครับเด็กเขากรุงเทพ
เขากรุงเทพครับเดี๋ยวถ่ายอยู่กรุงเทพก็ได้
มีคนรับ
อีกบ่จักมื้อก็ไปกรุงเทพแล้วล่ะ
บอกแล้วบ่แจ้งเขาไว้ที่หา
มีคนรับ
เพราะว่าในกลุ่มมันเป็นแจ้งเขา
อีกบ่จักมื้อก็จะ
เขาโทรผิด
ปิดฤดูกาลแล้วครับ
รับสาย
วันที่
คืนแล้วคืนแล้ว
29
เจ้าเขากรุงเทพเลยทีนี้
สนาม กีฬาบ้านแพงครับ มีแจกไข่100,000ฟอง
จะไปไกล
แจกงัวแล้วก็ มีรางวัลแจกทองครับ
แถว
รุ่นทอง
บิดวงอ่ะ
ปิดวง
งัวสองตัว
งัวสองตัวมีรางวัลทองคำนะครับมี
ที่เราว่า
อยู่แถวนั้นค่ะ
แจกไข่แสนฟอง
แล้วก็มี สองเวทีเลยครับสองเวทีประชันกันเลยครับ วันที่ 29
รับประกันคุณภาพ
มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ
นนทพันธ์เธียเตอร์
เสียงเดียวท่านรู้
ครับเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
พ่อแม่เห็นว่าหันประตูกับติ๊กเกอร์มา
ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
คืนแล้วคืนแล้ว
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
พ่อหลับไปงานเราเด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ